เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ในกรณีที่ ดัมชอบหล่นทับ คนเสียชีวิตนะ เวลาซ่อมรถเนี่ยมันจะอันตรายตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดู เหมือนกับวันนี้กำลังซ่อมรถกันใช่ไหมคะ เนี่ย มักจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะคะว่าคนแบบขึ้นไป ซ่อมรถนะ รถมีปัญหาแล้วก็ ไม่ได้ระวังนะคะ แล้วก็ดัมก็ หล่นลงทับคนเสียชีวิตนะ เดี๋ยวให้ดูว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากตรงไหนนะ ตอนนี้พ่อกำลังซ่อมรถกันอยู่ นี่ตรงนี้เป็นสายดัม ตรงเนี้ยเป็นสายดัม แล้วพ่อบอกว่ามันจะมีเดือยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยถ้าเหยียบ ตรงนี้นะ ดัมมันก็จะลง ก็เวลา ขึ้นไปซ่อมรถนะคะก็สังเกตดีๆนะมันจะมีสายวางดัมนะคะ ถ้าเผลอไปเหยียบนิดนึงก็ ฟุบลงเลยนะ เสี้ยววินาทีชีวิตนะคะ แต่อันนี้ก็คือเราจะป้องกันโดยการ เอาท่อนไม้นะวางไว้ เผื่อเผลอไป โดนสายดำนะ อันนี้เราก็ออกมา เตือนเพื่อ เป็นอุทาหรณ์กันนะคะ ก็บางที ส่วนใหญ่ก็จะรู้กันแหละแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ ยังไม่รู้กันนะคะว่า ทำไม มีข่าวช่วงหนึ่งว่า ดัม กระบะดัมหล่นทับ เจ้าของรถเสียชีวิตนะ ก็หลักๆก็เป็นสาเหตุมาจากตรงนี้นะคะเพราะว่า ส่วนใหญ่ขึ้นไปซ่อมรถแล้วก็ไม่ระวังกันนะ ก็ไปพลาด เหยียบโดนสายดัมนะคะสายวางดัมนะแล้วดัมมันก็ลงฟุบเนี่ย ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะ อันนี้กำลังซ่อมเกียร์รถอยู่ เกียร์หนึ่งมันเข้าไม่ได้นะพ่อก็เลยซ่อมให้ใหม่ พ่อเดือยตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะปั๊ม
เนี่ย
ปั๊ม
นี่แหละตัวนี้แหละ เนี่ยมันก็จะมีสายขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทำออกมาเพื่อจะเตือนนะคะหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ